ถ้าคุณไม่กดไลค์คลิปนี้ ผี Cartoon Cat และ Cartoon Dog จะกินผู้หญิงคนนี้และจะไปตามล่าคุณ ภายใน 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1
แฟนคลับ Official
เอ้ยต่อเสร็จสักที เดมหลับยังเพื่อน เดมตื่นแล้ว เดมดิ ฝ่ามือพิฆาต
เฮ้ยอะไร จะนอน
ไปซื้อ ไปซื้อน้ำให้หน่อย
ไม่เอากูเพิ่งได้หลับเองเนี่ยนี่กี่โมงแล้วเนี่ย6 โมงอะไรกี่โมงเนี่ย6:30กูเพิ่งได้หลับตอน5
ฮะ
โมงเองเพื่อนจะปลุกอะไรนักหนาเพิ่งทำงานเสร็จ
เดี๋ยวกูให้ทิป
เอาไปก็ได้ไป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 ไหนมา
<laughs> อย่าเฮ้ย
อะไรเนี่ย
อ่ะอันนี้ค่านมเอ้ยค่าน้ำชานม
ชานมอะไรสั่งให้ละเอียดอยู่อู้ยมึงแม่งคนยิ่งงุนงิดอยู่
ชาเขียว
ชาเขียวอะชาอะไรล่ะชื่อร้านบอกชื่อร้านมาสิ
แม็ก
แม็กอะไรล่ะมันมีหลายชานม
แมคโดนัล
แมคโดนัลไอที่ชานมริมคุงอะนะ
อ่า
แค่เนี้ย
อืม
แค่เนี้ย แค่เนี้ย อันนี้คืออะไรอันนี้คือติ๊บเหรอ
ทิปอืม
โอเคกูไปละ
เอาโอ้โห มึงนี่มันนะมึงอย่าลืมกุญแจรถด้วย
มานี่ลืมไม่ลืมไปละ
เออเออเออเดี๋ยว
อันนี้ให้กูจริงป่ะเนี่ย
render เออเอาไปเลยเดี๋ยว render ก่อนแป๊บนึง
มึงตัดให้เสร็จนะเพราะพรุ่งนี้ต้องลงคลิปนั่นแหละไปละ
อ่ะเสร็จแล้วกูรอเหลือ render render
โอ้ยมาใช้เลยตอนนี้แม่งเอ้ยคนยิ่งง่วงๆอยู่ โอ้ย
เดี๋ยวกูให้ทิปอีกล้านหนึ่ง
กูไม่เชื่อ ไปละ เดี๋ยว เอ้ยจริงปะเนี่ย ไอ้บอย
กูให้3 ล้านเลยอะ
ไหน
<laughs>
<laughs> ไหน ไหน
ไม่นี่ไงกับเพชร3 เม็ดก็เท่ากับ3 ล้านเนี่ยอะ
อย่าเวอร์อย่าเวอร์เอามาเหอะมาเสียเวลา
โอ้โห มึง อย่าเลย
<laughs> ไปละจ้า แมคโดนัล อ๋อร้านนี้นี่เอง ร้านที่โดนเข้าโรงพัก โอ้ยกุญแจรถ เอ้ยมีใครอยู่บ้างเอ้ยเอ้า คุ้น เอ้าไอ้ก้าวไอ้นัท
เอ้าหวัดดี
อ้าว
เอ้ามาทำอะไรที่เนี่ย
ทำอะไร อ่ะฉัน
ฮะหิว
มากลับไปเนี่ย
อ๋อเหรออ๋อ
มึงกินไปหลาย
เฮ้ย เดี๋ยว
ฮะ
นั่นดาราป่ะวะ
ใช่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 
อ่า
เอา
อ่า
เจนไงเจนไง
แล้วมึงไม่ตก
เอ๊ะ
มึงจะรีบขับพ่อบอกเพื่อน
พี่เฮ้ย
ไม่มึงไม่ตกใจเลยเหรอวะ
ก็เจอนานแล้วไง
เอาเหรอ ผมสั่งชานมครับแก้วหนึ่งครับ
เอาตังค์มามันนะ
นะเอามาแหม
อ๋อ
หน้าตาคุ้นๆหน้าเรา
ฮะผมเหรอ ไม่คุ้นมั้ง
ใช่ คนที่ ลูกน้องฉันบอกว่า เข้าโรงพักหรือเปล่านะ
อ่า ไม่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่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  เอา พี่ชื่อเจนใช่ไหมครับ
ใช่
เป็นดาราใช่ไหมครับ
อ๋อก็คนที่แสดงของอิเทวอนไง
โอ้ ไอ้ก้าวมีกล้องไว้กูอยากถ่ายรูปกับพี่เขามีกล้องไว้
ไม่มีว่ะ
โอ้
ไม่ได้เอามา
จบละ คือพี่มาเอาพี่เป็นเจ้าของร้านเหรอร้านเนี้ย
ใช่
เอาเหรอ เฮ้ย
ลุงเขาเป็นพนักงานไง
เอาลุงเปิดเป็นพนักงานเหรอ
เออ
ใช่ใช่
อ๋อแล้วพี่
พอดีช่วงนี้ไม่ค่อยว่างอะเนาะ
อ๋อแล้วพี่มาประจำกี่เดือนเนี่ย
ก็อยู่ตลอดเนี่ยแหละ
โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมมาถ่ายรูปกับพี่นะโอเคผมเอาชานม
ได้เลย
ที่หนึ่งครับชานมริมคุงครับที่หนึ่ง
ที่หนึ่งเนาะโอเค
ใช่ครับ โอ้ยยาดิ
นี่มึง
อะ
นี่มึงเดี๋ยวนะไอ้นัทมึง
อ๋อนี่
ฮะ ครับ
นั่น
เท่าไหร่ครับ
อ่าสอง
สองเพชรโอ้โหถูกด้วยสวยด้วยแล้ว
โอ้แต่ไอ้นัทมึงกินเยอะเกินไปแล้วนะ ระวังมึงท้องเสียนะมึง
ไม่เป็นไร 39เองพี่ฝากทิ้งหน่อย
โอ้โห สั่งอะไรเยอะแยะเนี่ยพวกมึงเนี่ย
มันกินคนเดียวกูไม่ได้กินเลย
หิว
โอ้เห็นเจ้าของร้านสวยหรือเปล่า
อืมอาจจะเป็นโอ้ย
มันนุ่น
เออพูดถึงอยากจะถามนานแล้วมันจะมีภาคสองไหมครับ
ก็ต้องรอดูก่อนนะเนาะ
โอ้โหมีรอดูด้วย เฮ้ยเออ
เอา
อะ
เอ้า
อะ
เออพี่นี่หมอพูดแล้วคุยด้วยนะ
เอายุ้ย
คุยอะไรนะ
คุยตรงนี้ได้เหรอเอ๊ะ
อ่า
ได้
อ่าคุยอะไรเหรองง
พี่บอยเขาชอบอะไรอ่ะ
อ่า พี่บอยชอบอ่ะพี่ไม่รู้อ่ะ ทำไมเหรอ
แล้วแบบว่าอาหารหรือว่าเครื่องดื่มอย่างเงี้ยรู้บ้างไหมอ่ะ
พี่ไม่รู้จริงๆอ่ะพี่แบบยังไงไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรมากว่าบอยชอบอะไรอ่ะ
นี่
ทำไมเหรอ
มึงอยู่กับมันกันกี่ปีแล้วไม่รู้เนี่ย
<laughs> ไม่รู้จริงๆก็สนิทกันแต่แบบไม่ได้รู้อะไรขนาดนั้นว่าแบบมันชอบกินอะไรชอบทำอะไรชอบอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้ได้ไง
กูนึกว่ามึงจะกินอยู่นอนด้วยกันมึงจะรู้นั่นแหละ
ไม่รู
อืม้
อ่ะ
โอ้
อ่ะน้องน้องจะถามอะไรเป็นพิเศษไหมอ่ะเดี๋ยวพี่ไปถามไอ้บอยให้
งั้นดอกไม้อะค่ะเขาชอบสีอะไรอ่ะ
อ๋อไอ้บอยชอบสีอะไรวะ ไม่รู้จริงๆเดี๋ยวพี่ไปถามให้ก็ได้งั้น งั้นเออน้องน้องชื่ออะไรนะ
ดีค่ะชื่อยุย
อ๋องั้นน้องรอในร้านนี้ก็ได้เดี๋ยวพี่ไปถามมาให้อืม
อ่ะโอเคค่ะ
โอเคไอ้ก้าวไปกับกูหน่อยไอ้นัดด้วยไปเร็ว
อ่ะ
พี่ ฝากดู น้องคนนี้หน่อยนะ
ได้เลยตามน่ารัก
อ๋อโอเคครับ ไปไปไป
เออ
ไป
หมาแถวนี้แม่งดุเตะทิ้งเลยแม่งเอ้ย
ตับอมไลค์เบอร์เกอร์
มามามาขึ้นมาขึ้นมา เออเอ้ยนัดนั่งนั่งดีๆนะน้องรัก
ได้เลยพี่
พี่ขับแรง งาน
โอ้
ดูเบรกแบบ
อืม
เฮ้ยเบรกไม่อยู่เบรกไม่อยู่ อ่ะ
ไม่
อ๋อ
ไป
ไม่ดีไปเลยล่ะ
คากุญแจไว้ก่อนไอ้บอย บอย
อ๋อ
บอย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 
อะไรเหรออะไร
อ่ะอันนี้เงินทองไม่ต้องหรอกเนาะก็ค่าติปอ่ะนี่ชานมริมคุงเอาไป
อ่าเดี๋ยวอยู่
จะมาถามว่ามึงชอบดอกไม้สีอะไร
อ่ะ ไหนมาถามกูเรื่องอะไรเนี่ย
ถามไม่ได้หรอ
อ่าสีฟ้าช่วงนี้ติดสีฟ้า
เราชอบกินอะไรเป็นพิเศษไหม
แซลมอนอะ
แซลมอนแล้ว ชอบ แบบยังไงอะกินน้ำอะไรเป็นพิเศษอะ
มึงเพื่อนกูจริงปะเนี่ย
เออกูอยากถามมันเหมือนกัน
ก็กูก็เพื่อนมึงไงแต่กูถามเพื่อความมั่นใจไง อะไรอย่างเงี้ย
อ่าชาไอแบบว่าพวกชามะนาวอ่ะแล้วก็ชาเขียว
อ๋อแล้วชอบเล่นเกมอะไรบ้างอะ
มึงดีปะเนี่ย
กูดีม
ใครปลอมตัวเป็นเพื่อนกูเนี่ย
กูแค่อยากรู้เพื่อความมั่นใจไงเพื่อน
อ๋อ อะไร
ชอบเกมอะไร
ชอบ League of Legends เป็นเกมแนว MOBA
อ๋อเกม L แล้วชอบยี่ห้อรถอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยมอไซค์อะไรก็ได้อะ
คนไม่ค่อยชอบขับมอเตอร์ไซค์เท่าไหร่ไม่ค่อยรู้มาก
อ๋อแล้ว
ทำไม
ชอบกิน บะหมี่หรือข้าวมากกว่ากันนะแบบเส้นหรือข้าวอะไรอย่างเงี้ย
ราเมงอะ
ชอบกินเส้น
ชอบเส้น
แล้ว
อืม
ชอบอยู่แบบที่มืดหรือว่าชอบอยู่ที่สว่าง
ถามอะไรนักถามวะ
เพื่อนจริงเปล่าวะ
มึงเพื่อนกูปะเนี่ย
กูถามเพื่อความมั่นใจไงเพื่อน ไม่มีอะไรละกูไปละเจอกันไปละไอ้ก้าวไอ้นัดไปเร็ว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 
โอเครับ
อะไรของพวกมึงวะ
ไม่ต้องตามมานะไปละ มันเป็นแบบว่า
กูดูไม่ต่อละ
มันเป็น secret อะความลับลืมถามอันนี้สำคัญเลยมึงชอบอนิเมะเรื่องอะไร
มึงเห็นไอ้ที่กูดูอะไรอยู่เนี่ย
ไม่รู้จัก
ให้กูพูดไหม
อาสลาม
เฮ้ยอย่าพึ่งไอ้
เอา
ก้าวอย่าพึ่ง
<laughs>
Attack on Titan ตัวกูลสลามแล้วก็เจ็ดป่านั่นแหละ
โอเคไม่เอาแล้วกูไม่ฟังแล้ว
ไปแล้ว
เอ้ยลืมถามอีกข้อนึงลืมถามอีกข้อนึงซูเปอร์แมน
เออ
อะไร
มึงชอบอะไรมากที่สุดซูเปอร์ฮีโร่อะ
ซูเปอร์ฮีโร่เหรอแบล็คแพนเทอร์
โอเคไปละไป มึงไม่ต้องมึงอ่ะ
เออบอย เดี๋ยวบอยเตรียม เอาโทรศัพท์ไว้ใกล้ตัวนั้นเดี๋ยวกูเผื่อโทรหา
เออเออเฮ้ยกูไม่ซื้อใหม่เลย
ไม่ นั่นแหละช่าง <laughs> โทรศัพท์ที่กูโยนไปมันแตกมันใช้ได้ไม่ใช่เหรอ
มันใช้ได้มันอยู่ในกล่องอะ
เออมึงส่งเมลมาแล้วกันเดี๋ยวกูเปิดคอมแล้ว
โอเคโอเค
เรนเดอร์
ไม่ต้องตามมันนะมันเป็นแบบ secret อะมันเป็นความลับอะมันบอกไม่ได้โอเคนะ
ดูไม่ต่อแล้วแม่ง
เออมึงมาเหอะ
มึงจะตีกูทำไมล่ะไปเร็วเร็วกูไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนเลยนะก้าวมึงรู้บ้างไหมเนี่ย
เอา
เดี๋ยวรถกูนั่นแหละไปละไอ้นัท
ยังทันอยู่ทันอยู่
ไปขับแรงเหมือนเดิมโอ้ย
อื้อหื
โอ้โห
อ
กระบะหน้ากูโอ้โหตายละเฮ้ย
โอ้ย โอ้
จอดนี่เลยละกันมันจะมืดแล้วนี่หว่าอุ้ยนั่งยืนรอด้วย
อ้าว
พี่เจอ๋อลืมน้องยุยอ๋อใช่ใช่ใช่เรามาหายุยนี่หว่าใช่ใช่ใช่
ใช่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 
ยุยคือ ยุยถามอะไรเป็นพิเศษนะยุยถามว่าชอบดอกไม้สีอะไรบอยชอบดอกไม้สีฟ้าแล้วก็
โอ้
บอยชอบกินเส้นบอยชอบกินลาแซลมอนใช่พี่จำได้แค่นี้แหละ
อ่ะ
ใช่
อ่า
ทำไมอ่ะพูดอยากจะถามนะแล้วยุยจะถามทำไมเหรอ
ก็แบบว่าอยากจะซื้อไปให้นะคะแต่ว่า ถ้าหนูซื้อมาแล้วเนี่ยหนูเอาให้พี่ดิมไปฝากได้ไหมอ่ะ
เออ <laughs> มัน
เอาไปให้เองดีกว่านะ
ใช่พี่อยากให้เอาไปให้เองมากกว่าเพราะว่าพี่ถ้าพี่เอาไปให้เดี๋ยวมันก็แบบมึงเกย์ปะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ นั่นแหละคือเดี๋ยวเอาไปนว่าเดี๋ยวพี่นัดที่ชายหาดก็ได้ประมาณ1 ทุ่ม ก็คืออีก10
โอเค
นาทีเนี้ย โอเคไหมยุยมีดอกไม้สีฟ้าไหม
เดี๋ยวไปซื้อค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวอีก10 นาทีเจอกันที่ชายหาดนะเดี๋ยวพี่ไป นัดบอยให้
โอเคกูนัดให้ละ
โอเคค่ะ
โอเค
<laughs>
งั้
ฮะ
นเดี๋ยวยุยไปรอที่นู่นเลยก็ได้นะตามนั้นเดี๋ยวพี่ไปหาบอยก่อนโอเคนะ ไปละ โอเคโชคดี
ไป รอเลยแค่
พี่เจนครับ
นะ
พี่เจนครับ
เอ๊ะ
พี่เจนครับ เปล่าครับไม่มีอะไรครับ <laughs> แค่อยากเห็นหน้าไงเห็นหน้าแล้วแบบมันละลายไง
อ๋อ
ไป มีคงมีขำตกไหม <laughs> ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ย
โอ้สรุปคือน้องเขาชอบไอ้บอยเหรอวะ กูสงสัยตั้ง
น่าจะเป็น
แต่อาทิตย์ที่แล้วแหละ
อืมน่าจะใช่อะนะ
ก็ น่าจะใช่
ขับดีๆหน่อย
พี่ขับดีสุดแล้วนะน้องชาย
อืมดีมากๆเลยอ่ะ
ไอ้บอยเอ้า
บอย
อืมว่า
บอย เปิดทีวีแล้วก็หลับจะเปิดหาผ้ามึงไป
เอา
มานี่ไปชายหาดไม่ต้องรู้หรอกไปชายหาดเร็วไปเร็ว10 9 8ไปเร็วเร็ว
นะ เดี๋ยวไอ้บอยมึงไม่ได้เปิดเมลที่กูส่งไปใช่ไหม
พวกมึงแปลกๆนะ กูหลับ
เอ้า
ไปเร็ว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 10 9 8มอบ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 
บอกพ่อ กูจะหลับแล้วเนี่ย
ไม่ใช่รอดอนะมึง
ไม่ใช่รอดอใจเย็นขึ้นมา
ไป
บอยมึงไม่ต้องรู้หรอกว่ากูจะพามึงไปไหนเอาเป็นว่ากูจะพามึงไปเที่ยวเนี่ยแหละเพื่อนมันแบบว่าคือแบบนานๆทีมึงทำงานหนักอ่ะกูจะพามึงไปที่นี่ไงนี่แหละ
พวกมึงแปลกๆไปพวกมึงไม่เคยเป็นอย่างนี้
ไม่แปลกกูโอ้โหกูปกติดีกูไม่ได้แบบว่าปัญญาอ่อนเลยนะเว้ยเพื่อน
มึงแดกยาเขย่าขวดป่ะเนี่ย
โอ้ดูมึงพูดดิกูแบบหวังดีกับมึงที่สุดเลยนะเนี่ย มึงไปรอนู่นอ่ะ นี่รอตรงนี้รอตรงนี้ตรงนี้นี่โอ้ยตรงนี้ไม่ค่อยโรแมนติกเลยใช่ไหมก้าวใช่ไหม
ฮะ ฮะ
คือบอยคืออย่างนี้เว้ยคือแบบ
ฮะ
โตเป็นควายมึงจะเล่น
อะไร
บอยเพื่อน คือมันได้โอกาสอย่างนี้เลยเว้ยเพื่อน คือกูจะบอก
เอาง่ายๆเกมยับไม่ต้องบอก เออเดี๋ยวไม่เดี๋ยว
กินแล้ววะโอ้โหหิวอ่ะ
มานี่ก่อนโอ้ยกูจะบอกแบบว่ากู
อยู่ไหม
ใจเย็น
จะบอกสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะเพื่อน
อ่าเลยเหรอ
คือกูชอบมึงว่ะเพื่อน
เดี๋ยว
โอ้ยเดี๋ยว
มึงลงน้ำไปเลย
เอ้ยไม่ใช่โอ้ยมันเปียกเสื้อกระเพงโอ้ย
ลงน้ำ
เอาเดี๋ยว
เอาเป็นว่าเอาง่ายๆมึงรอตรงนี้เดี๋ยวมีคนจะมาหามึงแค่นั้นเดี๋ยวกูไปรอตรงข้างบนปราสาทโอเครอไปกูไปละ มึงห้ามหนีนะเว้ยไปละ
ไป
เฮ้ย เฮ้ยแล้วมึงมีเบอร์ติดต่ออะไรน้องยุ้ยได้มั้งเนี่ยเขายังไม่มาเลยเนี่ย นี่มันเกินแล้วนะเนี่ยนี่มันทุ่ม10
โอเค
นาทีแล้วเนี่ย เร็วๆๆนัดมา ไปเราไปรอบนปราสาทเลยก็ได้ไปอยากดูดิอยากดูความโรแมนติก
อาจจะไป
ไม่เงยเดี๋ยวนะเขาให้เด็กเข้าอย่างเดียวไม่ใช่เหรอวะช่างมันเถอะไป
ช่างมัน ไม่มีคนเฝ้าเราเข้าได้
โอ้ยมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มาแล้วเหรอไหน
ไหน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 
เมงมาแล้ว
ไหนวะ
โอ๊ย
โอ้
โอ้โห
อุ้ยนี่ไง มาแล้ว
นั่น เออ
เฮ้ยเหมือนน้องเขาเขินๆยังไม่รู้ว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้บอยมันไม่หันมาสักทีเว้ยมันมองอะไรเฮ้ย
หันดิวะ
บอย
เฮ้ยเฮ้ย
อ้าวอ้าวอ้าวเฮ้ย ไม่ได้เหรอ
อืม
อืม อ่ะหนูชอบพี่นะคะ
โอ้โห
เอ๊ะ
เฮ้ย
อืม
โอ้โหดอกไม้สีฟ้า
ชอบพี่เหรอ
โอ้โหมีคงมีเขินอีซัด
อืม
เฮ้ยมันทำอะไรกันอ่ะ
เฮ้ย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 
เฮ้ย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  คุกนะมึงคบเด็กคุกนะมึง
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเรา อายุ เท่าไหร่ไอ
เออวะยังไม่รู้
อายุเท่าไหร่
เท่าแต้มอ่ะแต้มยังอยู่ไม่ได้อยู่เลยยังเรียนไม่จบเลย
เอาชิบหายแล้ว
ชิบหายแล้วมึง
เอาแล้วมึง อาจจะคุยกันอยู่ก็ได้ ทำอะไรกันอยู่วะ เราแอบไปฟังใกล้ๆไหม
ไม่รู้ ได้เลย
ไปเก้าไปเร็วลงไปข้างล่าง นับ
อืม แนบเนียน
ไป
แล้วหนูคิดไงถึงชอบพี่เนี่ย
ก็พี่เป็นคนน่ารักดีอะค่ะใจดีมั้ง อ่ะ
อยากได้พี่เป็นแฟนเหรอ
อยากค่ะ
อุ้ย สองคำอ่างั้น
เอาแล้วมึง
พี่เป็นให้ก็ได้นะเอาไหมล่ะ
อะได้เหรอคะ
อืม
เออ
อ๋อมึงเมส
หนูรักพี่นะ
บอกรักทั้งเมสเซจที่กิ๊กทักมามึงตาย มาทำอะไรกันวะ
แล้ว
ไอ้ดิมอยู่ไหนวะ ดิม
ฮะ
ดิมมานี่
ฮะ ฮะฮะ
จะบอกว่าค่าไฟเดือนเนี่ยที่ message เมื่อกี้ค่าไฟ
โอ้โห ชิปหายแล้วแล้วกูเป็นคนจ่ายให้ไอ้ค่าเช่าห้องไอ้ก้าวด้วยชิปหายแล้วมึง
เฮ้ยกูมีเงินอยู่ไม่เป็นไรค่าเช่า
โอเคโอเคเยี่ยมเพื่อนเยี่ยมเพื่อน
กูจ่าย
แต่บ้านเราเดือนละเท่าไหร่นะงวดเนี้ย
ใจเย็น
ฮะ850โอ้ยใจอ่อนเลยกู8,500 8,500กูอยากโดดน้ำตายแล้วไปกู
ใจเย็น
งั้นเดี๋ยวกูไปเคลียร์เองเรื่องค่าไฟอะแล้วมึงกับน้องจะยังไงต่อคือมึงคบกันยังอะ
ก็น่าจะแล้วแหละ
ไม่น่าเหลือ
โอ้โห
ไม่ได้เลย
งั้น อ๋อคือน้องยุยเขายังไอ้นี่อยู่นี่ยังค้างบ้านไอ้หวานอยู่ใช่ปะ
อ่า
ไปส่งไหมเดี๋ยววันนี้กูจะไปค้างบ้านไอ้ก้าวด้วยเพราะมีถ่ายคลิปกับไอ้ก้าววันนี้กับไอ้นัทด้วย เอาไหม
ได้ได้
โอเคไป
ไม่มีปัญหา
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
ครับ
เอ๊แต่รู้สึกว่ารถมันจะไม่พอสำหรับพวกมึงสองคนเสียหน้าบอยกับยุยเนี่ย
เดี๋ยว
ไอ้ก้าวไปในนี่ก้าวไปทหารนี่เออ
เอากูไปก็ได้โอเค
<laughs> โอ้ก้าวไม่งอนนะ
ไอ้เก้าไปด้วย
ขึ้นมาขึ้นมา เอ้ยนัดรีบขึ้นมาสินัดโอเคไปไปไป นัดไม่มาหรออุ้ยอุ้ยเดี๋ยวพี่ขอโทษ โอ้ยพาไปโรงพยาบาลก่อนไม่เนี่ยหัวแตกก่อนไอ้นัดลบเอ้ย ไอ้ก้าวกูจะชนมึงแล้วเอ้ยจ้าไอ้ทหาร
อะไรเนี่ย
เหมือนคู่รักวิ่งไล่ตามกันเลย
ปลอม ไอ้ทหารปลอม
เหมือนคู่รัก
ไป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 เอ้ยดับรถก่อน
โอ้
กุญแจกูกุญแจกูโอเค ไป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 
ดิมเดี๋ยวคืนนี้กูไม่ได้นอนกับมึงนะ
เออกูรู้เข้ามาคือเข้ามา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  โอ้โหวันแรกก็เอาเลยเว้ย ไป
เดี๋ยวเหมือนลืมเพื่อนคนนึงอ๋อไม่มีหรอก
อ่ะไปเหอะไป
ไม่มีอะไรหรอก
แน่นะไม่มีลืม เฮ้ยเดี๋ยวแล้วน้ำหวานอยู่ป่าวะวันนี้
เออยุ้ยหวานอยู่ไหม
ไม่อยู่วันนี้ไม่อยู่
นะคะ
ไม่อยู่
เฮ้ย
ไม่อยู่
เต็ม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 
อ่ะเดี๋ยวกูก็ว่าอยู่
เดี๋ยวจำไม่อยู่นะ
โอ้
แต่ไม่น่าจะอยู่หรอก
จบละ
ไม่มีใครอยู่เลย
เฮ้ยจะว่าไป ห้องหวาน ห้องหวานไม่มีกล้องวงจรปิดดีกว่าชิบหายแล้วไป
โอชิบหายละ
เรียบ
เดี๋ยวงั้นบอย
อือฮึ
งั้นเดี๋ยวมึงตามสบายนะเพื่อนเดี๋ยวกูไปนอนกับไอ้ก้าวกับไอ้นัทละ โชคดีบ๊ายบาย
อ่ะบอยอันนี้ค่าสินสอดกูไปแล้ว
<laughs> ไอ้
Fuck
ลาก่อย
ก้าวมันเปย์ไป ลาก่อนไปละ
จะไปอาบน้ำก่อนไหม
เฮ้ยไม่มีชดอาบน้ำด้วยวะ
อืม
ไปอาบน้ำก่อนไหม
ไป
นี่ค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวรอ
แอบฟังมันไว้เนี่ย
กูรู้สึกกูได้กลิ่นความหวาน
ช่างมันเถอะงั้น
มันบอก
เดี๋ยวนะเหมือนมีหมาอยู่หน้าประตู
อ๋อ ฮะ ไปไอ้ก้าวนอนก่อนก็ได้เดี๋ยวมึงปลุกกูประมาณตี
ไปเถอะ
3นะเดี๋ยวขึ้นมาถ่ายคลิปกัน
ฟักอ่ะ
อ่ะโอเค
ฮัลโหล
เอ้าอะไรขึ้นมาทำไมอีกเนี่ย
อ๋อเหรอ
ทางไอ้ก้าวถือไป
อ๋อเหรอไปไหนก็ไปมึงอะไป โอ้
โอ้โหไล่เพื่อนโอ้โห
ไปสปีดไป
อิจฉาคนมีแฟนแบบแม่งไปเรานอนกันดีกว่าทุกคน
อะไรวะ
ไป
ไป
เข้ามานอนสิหรือยังไม่นอนกัน
ฉันยังไม่นอนอะ
เอ๊ะ ขอดูทีวีก่อน
เอ้ยเดี๋ยวอีกสักพักปลุกหน่อยก็ได้เพราะเดี๋ยวจะทำคลิปละ
ได้
ได้เลย
โอเค
ผมเป็นคนสืบคดีพ่อของคุณ ผมรีบเรียงหลักฐานเลยนะครับผมว่าคนนี้นี่แหละที่ชนพ่อของคุณแล้วหนี
มึงเป็นต้นเหตุทำให้พ่อกูตายเพราะอย่างนั้นมึงอย่าอยู่เลย
อ้าวพอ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 
อีพีม
พี่ขอโทษนะน้องชาย คือพี่จำเป็นต้องใช้เงินว่ะ
เก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ อย่าให้ความยุติธรรมไร้สาระมาทำให้เสียเรื่องเลยผู้กอง
สวัสดีครับ ผมออยวิกตอรี่แคทนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามีข่าวเด็ดมานำเสนอ
โทษทีนะ เพราะที่ผมเป็นทนายที่ซื่อตรงด้วยนะสิ สวัสดีครับ เริ่มงานเลยได้ไหมครับ